สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนรอรักเก่านะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ หกดาบอ่ะชัดเจนค่ะว่าคุณทั้งคู่ move on กันไป เลิกกันไป จากกันไป ด้วยปัญหาที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ในตรงนี้ สิบดาบขึ้นมาค่ะ สี่เหรียญนะ ยังไงแล้วบอกเลยว่ายังรักยังผูกพันจริงๆแล้วลึกๆรักผูกพันนะคะ แล้วก็ ยังไงแล้วเขายังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่เพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นประเด็นที่เกิดขึ้น มันเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงของอารมณ์ช่วงของความรู้สึกที่ไม่สามารถที่จะยอมรับกันได้อีกอะค่ะ แล้วเหมือนกับว่าตัดสินใจด้วยอารมณ์โมโหด้วยอารมณ์โกรธค่ะ ที่จบกันไป move on จากกันไป ในตรงนี้คิดถึงนะคะ รู้สึกคิดถึงรู้สึกที่ว่าอยากที่จะเคลียร์ใจอยากที่จะคุยกันนะคะ The Lover มันเป็นความรักความผูกพันที่ก็รู้แหละค่ะว่ามันมีเรื่องที่ เอ่อ เรื่องไม่ที่ เรื่องที่มันไม่สามารถที่จะ มั่นใจได้เชื่อใจได้ แต่ว่ามันก็พลังงานของความรักยังอยู่นะ ในตรงนี้แปดดาบค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นหรือว่าเขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจมากแค่ไหน คุณก็ยังรักนะไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้ การเลิกกันไปการ move on จากกันไปทำให้ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้มารู้สึกแล้วนะว่า อ๋อ ถึงยังไงแล้วอะใจยังรักอยู่ ยังอยากที่จะให้โอกาสเขาที่จะกลับมาเคลียร์ใจ ให้โอกาสที่จะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Queen of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่มั่นคงกับความรักความสัมพันธ์นะ ไม่ว่ามันจะ เอ่อ มีประเด็น มีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามา คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะฟัน ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปอะค่ะ เพื่อความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้ King King of Wands นะ อืม Temperance นะคะ ที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ คุณพยายามที่จะ ทำอะไรก็ได้อะที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถประคับประคองความรักไปได้อะค่ะ คุณพยายามที่จะปรับตัวนะ เหมือนที่ผ่านมาค่ะ คุณพยายามที่จะอดทน คุณพยายามที่จะใช้เหตุผลในความรักความสัมพันธ์กับเขานะ แต่เหมือนกับพอสุดท้ายแล้วอะ มันไม่ไหวจริงๆ มันรับไม่ได้จริงๆ หรือมันแบบ อย่างที่บอกอะค่ะ ด้วยการคุยกันเหมือนการหัวร้อนใส่กันน่ะ แล้วมันบอกเลิกกันไปโดย ด้วยอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ ณ ตรงนี้นาทีนี้ตอนนี้คิดถึงเขาแล้วก็อยากที่จะเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้อยากที่จะ เอ่อ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ค่ะในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกไหมนะคะ เก้าเหรียญค่ะ สองไม้ The Chariot อืม เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังคิดถึง ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ค่ะ Nine of Cups นะ หกเหรียญ อ่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจนะคะ พลังงานขึ้นมาเนาะ หกเหรียญ แล้วก็ Eight of Cups นะคะ ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังคุยกันได้อยู่ ยังคิดถึงค่ะ พลังงานของความคิดถึงขึ้นมา แล้วก็ใจลึกๆแล้วยังรักยังตัดไม่ขาดนะ ในตรงนี้ เก้าถ้วยค่ะ Wheel of Fortune สามถ้วยนะคะ อ่า King of Cups ขึ้นมาตอกย้ำนะ ยังรักยังมีใจอยู่ค่ะ เอ่อ ยังไงแล้วเขารอเวลารอโอกาสรอจังหวะที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ที่จะกลับมาขอเคลียร์ใจขอพูดคุยขอเปิดอกคุยกันเคลียร์ใจกันค่ะ เพราะตอนนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างๆกัน เป็นช่วงเวลาที่อยู่ในมุมของใครของมันทบทวนตัวเองค่ะ ว่ายังต้องการยังรักกันอยู่ไหม แต่พลังงานขึ้นมาแล้วค่ะ ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาขอเคลียร์ใจ กลับเข้ามาคุยขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แล้วเป็นไปได้สูงเลยว่าชาวธาตุน้ำพร้อมที่จะให้โอกาสเขาอยู่แล้วค่ะ ในตรงนี้ถามว่าเขายังรักไหมยังคิดถึงไหมยังรักยังคิดถึงค่ะ ในตรงนี้พลังงานของความคิดถึงพลังงานของความคิดที่จะกลับมานะ อืม แต่ว่ารอเวลารอโอกาสไม่ใช่ว่าจะกลับมาแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ เหมือนว่า เอ่อ หายโกรธหายงอนแล้ว เหมือนกับตกตะกอนความคิดตัวเองได้แล้วอะ เดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าจะกลับ ถ้าได้กลับมาคืนดีรีเทิร์นกันแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ King of Swords ค่ะ สี่ไม้ The Hierophant The Tower สามดาบ King of Pentacles นะคะ Queen of Swords สามเหรียญ Strength The World โอเคค่ะ พลังงานในตรงนี้บอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นขึ้นใหม่ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ อ่า มันจะหนีไม่พ้นความสัมพันธ์แบบ รักซ้อนซ่อนรักความคลุมเครือนะ ในตรงนี้ค่ะจะมีคนบุคคลที่สามเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ เป็นไปได้สูงเลยค่ะ การกลับมารีเทิร์นคืนดีถามว่า ปลื้มใจไหม ดีใจไหม ดีใจนะคะ แล้วก็รู้สึกดีที่เขากลับเข้ามานะ แต่บอกเลยค่ะว่าไม่ได้ราบรื่น ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น มันเป็นอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจน เป็นอะไรที่คุณก็แอบหวั่นไหวแอบคิดอะค่ะ ว่ามันจะใช่ไหม มันจะจริงไหม มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆไหมกับความสัมพันธ์นี้นะ The Tower ขึ้นมาค่ะ อาจจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นได้อีกนะ ระหว่างคุณกับเขา ในตรงนี้เป็นปัญหาเรื่องของความหึงหวง เรื่องของความไม่ไว้ใจ เรื่องของความหวาดระแวงค่ะ กลัวเขาจะมีคนอื่น กลัวเขาจะมีใครแอบซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นะ และพลังงานขึ้นมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ สามดาบสามเหรียญ The High Priestess เป็นรักซ้อนซ่อนรัก เป็นความสัมพันธ์แบบมีบุคคลที่สามเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ แล้วมันทำให้คุณกับเขาต้องมีปัญหามีประเด็นกันอีกอะค่ะ แต่ถามว่าใจคุณเปลี่ยนแปลงไหม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ ยังรักยังผูกพันยังคงให้โอกาสเขา แล้วเขาเองอะค่ะ ก็ไม่ได้เคลียร์ตัวเองด้วย ก็เลือกที่จะ ยังไงเราเลือกที่จะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็ตัดคุณไม่ขาดอะค่ะ อืม บอกเลยว่าไม่ว่าเขาเจ้าชู้มาจากไหน หรือว่าเขาจะ เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนไม่นิ่ง หรือว่า มีพลังงานของความเจ้าชู้นั่นแหละค่ะ แต่ว่ายังไงแล้ว เขาก็ยังเลือกที่จะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ เขาก็ตัดคุณไม่ขาดเช่นกันค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าต้องให้เวลากับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ให้เวลาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักค่ะ ว่าตกลงแล้วเขาจะใช่ไหม เขาจะจริงจังจริงใจแค่ไหนสำหรับคุณ บอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นไปได้สูงว่าจะเกิดปัญหารักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้น เกิดความสัมพันธ์ของมือที่สามเกิดขึ้นนะคะ และทำให้มีปัญหามีประเด็นกันนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมคะ ห้าถ้วยนะคะ สองเหรียญ Page of Cups สามไม้ Eight of Swords ค่ะ Page of Wands ในตรงนี้ค่ะ ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ไหม ก็บอกเลยว่ามันเป็นพลังงานของคนเก่าของคนเก่าๆที่กลับมา return คืนดีค่ะ พลังงานของคนใหม่ยังไม่เข้ามานะ มันเป็นอะไรที่ อ่า คนที่คุณรออยู่ คนรักเก่าที่รออยู่จะกลับมาในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของคนเดิมคนเก่าที่จะกลับมา return คืนดีกันค่ะ การ return คืนดีที่ไม่ราบรื่นที่มีปัญหาอยู่ แต่ว่า ไปต่อในความสัมพันธ์เพราะความรักค่ะในตรงนี้นะ พลังงานของคนใหม่ยังไม่ขึ้นมา เป็นพลังงานของคนเก่าที่จะกลับมา return คืนดีค่ะในตรงนี้ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ที่รอคนรักเก่าอยู่นะคะ ในตรงนี้มีพลังงานสูงเลยว่าจะได้กลับมาคุยกัน จะได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ แต่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่เป็นเหมือนเดิมนะคะ ในตรงนี้คุณจะได้พบได้เจอกับรักซ้อนซ่อนรักปัญหาของบุคคลที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นอะไรที่คุณก็ไม่สามารถที่จะตัดเขาได้เหมือนกันนะคะ เพราะใจรักใจผูกพันเนาะยังคงที่จะให้โอกาสเขา ยังคงที่จะสานความสัมพันธ์ต่อและคอยประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ พลังงานของคนใหม่ยังไม่มีเข้ามานะคะ มีพลังงานของคนเก่าๆที่จะกลับมา return คืนดีนะ ในตรงนี้ไม่ราบรื่นค่ะ แต่ยังคงไปต่อด้วยใจรักด้วยใจผูกพันค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ถ้าเขาเป็นยังคนยังเป็นคนที่ใช่ ยังเป็นคนที่ถูกใจคุณ ยังเป็นคนที่คุณรอรักอยู่ค่ะ ก็ขอให้ความสัมพันธ์กลับมาสมหวัง happy ending อีกครั้งหนึ่งนะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ